ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ มาไวปล่อยไวแต่ว่าบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะเอาชุดจริงลงเลยเนาะ
ครับ แมน
ค่ะ ก็คือ
แอดยืนครับผม
แอดยืน
เลขบนครับ
ป้าชุดเต็มเขาไหมเถอะ
ชุดเต็มเขาแล้วครับพี่น้องให้วิเคราะห์หรือว่าพิจารณาเบิ่งชุดเต็มไปนํครับ
ค่ะ
เป็นเอาดึงมากแต่เป็นดึงมากบ่เหมิดเนาะดึงมาก
เพิ่นก็บอกอยู่เถาวาน ระวังเด้อ
ระวัง
มันเพิ่นไปเขาชุดเต็มพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับตัวกลับก็เอาครับพี่น้องเนาะถือว่าแม่นอยู่
ขอบคุณแนวทางของแอดยืนขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะเอาก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะ สวนกุหลาบเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ต้นนี้ก็บ่สูงเป็น
กุหลาบหลากสีครับผม
ปาดสีม่วงแม่เฒ่าไปให้ FC เบิ่งแหน่นี่เฒ่า
สีม่วงก็มีสีแดง อันนี้สีชมพู
สีม่วงมึงเนี่ยนี่แม่สีน้ำเก่ามาเชียก็งามค่ะ
สีชมพู แม่น แล้วก็ นี่สี ออก
โอ้คูที่เฒ่านั่น
ลดจังน้อยเนาะ
แม่นสีนี่สุดแต่งงานงามที่เฒ่า
แม่น
นี่
ห้ามไม่ดี
FC บอกว่าให้ตัดน้ำเสียก็ตัดปงขึ้นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย
เป็นปีแรกที่เห็นกุหลาบหลายนะครับผม ปลูกได้ดีมากเลย
เนาะ
แม่น
งามคักค่ะท่านผู้ชม
ดินหินนี่บ่
เอาไปเบิ่งแนวทางของแอดยืนกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแอดยืน
ครับ
เพิ่นว่าเบาได้เบา แม่นอีหลีเพิ่นดึงมาผิด
แม่นชุดเต็มเขาเด้อครับผมแต่ว่าเขาตัวกลับ59
คลิปนี้น้ำเชี่ยถ้าไปเขียนชุดตัดเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาฉบับจริงให้ FC เบิ่งคือจังงวดว่างหันก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นตัดผิดค่ะท่านผู้ชมเบาได้เบาค่ะท่านผู้ชม
นี่หลักหน่วย หลักหน่วยเพิ่นก็มาอยู่หาครับ
ว่างหันนี่10
สิเป็นหา
10เป็น5
ครับไปหลักหน่วย
เดี๋ยวน้ำเชี่ยให้เบิ่งงวดเก่าก่อนเนาะ
ครับ
แต่ว่างวดว่างหันน้ำเชี่ยก็ให้เบิ่งแบบนี้เด้อค่ะ บาดนี้อันนี้ได้เท่า10หน่วย
แม่น
บาดนี้อันนี้เข้าทั้งหน่วยเข้าทั้ง10ไปเลยเนาะ
ครับร่วมกันเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชมวางตำแหน่ง ชุดเต็มบันเทา
ชุดเต็มนี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นดึงมา1หาเนาะเพิ่นมีหาเก่าไว้เด้อครับผมนี่
นี่คือชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมแอดยืน
ชุดเต็มบน
เอาบาดนี้10เด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้
10บนงวดวันที่2มกรา
ค่ะ
คม 2569ครับพี่น้อง
ค่ะ
ได้8912หลัก10บน
ข้อยเห็นนี่ข้อยก็มักยาวๆแล้ว
8912
ข่อยยืนเก้าไว้ก่อนเด้อเฒ่า
ยืนเก้าอีกเนาะช่วงต้นปีนี่
งวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำเชียจะไปเขียนแต่ตอนสรุป
ครับ
เอา
หลักหน่วยบนครับผมงวดใหม่ ได้ห้าตัวครับผม 01238
ค่ะ
01238
ข่อยขอศูนย์ ข่อยได้เก้ามาแล้ว
ไม่ใช่ขอศูนย์
90 90 92
นี่ครับ
เอาชุดเต็มบ่เท่าบาดนี้
ชุดเต็มครับพี่น้องบัดนี้ ชุดเต็มเป็นสองตัวบน เทียเพิ่นตัดดึงมาผิดครับพี่น้องเนาะเอาชุดเต็มไปเบิ่งก็ได้
เอานี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาอ่านเลยค่ะ
80 81 82 83 88ครับ 90 91 92 93 98 10 11 12 13 18 20 21 22 23 28ครับ
เฒ่า มี FC ที่ว่า เอาเว้าง่ายๆว่าที่ปรึกษาน้ำเชียเลย
ครับ
ค่ะ ที่ปรึกษาแนวทางตัวเลข แม่นพร้อมบ่แม่นบ่แม่นค่ะ อยู่กับน้ำเชียโอ้ยตั้งแต่ตั้งช่องพุ่น
ครับ
ค่ะ ปรึกษาได้ค่ะท่านผู้ชม ถามว่าแม่นบ่ยามปรึกษาแม่นบ่เจ้าว่า
แม่นครับผม
น้ำเชียก็สิเว้าให้ฟังแบบนี้ ของแอดยืนชุดเต็ม มีจักคู่เฒ่า
อยู่นี่มี
10 20บ่เฒ่า
4 15แย่20
20คู่เด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยว นี่เฒ่างวดว่างหันนี่ เจ้าสงสัยว่าแอดกอยใจเพิ่นได้8เด้
แม่น
เพิ่นได้8ผู้ที่ปรึกษาของน้ำเชียเพิ่นว่าแอดกอยใจจั่งใดก็ไปหลักร้อย
เพิ่นว่าไปหลักร้อยมาไปอีหลี
ฟันธงหลักร้อยเลยเพิ่นว่าอยู่นี่บ่มี8เลยเฒ่า
ครับ แม่นไปหลักร้อยอีหลี
นี่เฒ่า มาเบิ่งนี่ถ้าแอดกอยใจบัดนี้
แม่นแอดกอยใจ ถ้าบ่มีแอดกอยใจอยู่ในนี่เนาะก็อาจสิโยนไปหลักร้อย
แม่นต้องถามเพิ่นอีก
แม่นต้องปรึกษาเพิ่นว่าสิเป็นไปได้บ่
แอดกอยใจพรุ่งนี้เจอกันค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณแอดยืนเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ชุดเต็มรอชุดตัดค่ะ หลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็เข้าเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เพิ่นเข้ามันกอดกันที่เฒ่าถ้าเว้าแล้วเก้าหารไหม
ครับ
เก้าหาตัดล่อเพิ่นก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาขึ้นได้เด้อเฒ่า ชุดเต็มของแอดยืนมีทั้งหมด 20 คู่เนาะ
ครับ
เลขบนค่ะท่านผู้ชม เลขบนค่ะ มื้อนี้ไปข้ามโขงได้เด้อค่ะ ไปฟังความฝันของน้ำเชียได้เด้อค่ะ ข้ามโขงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าอย่าลืมตัวเก่าเด้อค่ะ ไปข้ามโขงค่ะท่านผู้ชม ประกาศถึง FC ที่เพิ่นบ่เห็นคลิป น้ำเชียกะแจ้งหลายรอบแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีแต่ช่องทาง YouTube อย่างเดียวค่ะบ่มีไลน์กลุ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่มีไลน์กลุ่มเนาะค่ะ ผู้เพิ่นบ่เห็นจักจะซอยเพิ่นจังใดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าทำไมไม่ลงคลิปทำไมไม่ตามอาจารย์ที่เคยเข้า แล้วทำไมไม่ลงคลิปเพิ่นโทรมาไหมค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นบ่เห็นคลิป
ตาม เฮาก็ตามทุกอาจารย์อยู่แล้วเนาะ
ตามปกตินะครับผมตามทุกอาจารย์ แต่ว่าถ้าไปติดตามทางช่องทางอื่นนี่สิบ่เห็น
แล้ว เพิ่นว่าแล้วไม่ชอบลงคลิปด้วย
มีโทรมาผมเป็นห่วงเป็นหยังคือบ่ลงคลิป
โทรมาดิค่ะท่านผู้ชมอันนี้โทรมาหลายพร้อมค่ะ
นี่พอดีกินเลยเนี่ย
บักเขียก็ขึ้น เอ้า ไปเบิ่งช่องทางเดียวเด้อค่ะ คือ YouTube เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของแอดยืนพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
ถ่าย FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมที่น้ำเชียขายค่ะ ให้ทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะ ที่เกามาเชียสิบอกค่ะ
ครับผม 0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับอีกครั้งหนึ่งได้ครับพี่น้องเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับผม
ค่ะ
0624918916 ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม สบู่เด้อค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
จากที่หมองคำครับพี่น้อง
ค่ะ
ใสขึ้นได้อครับผมครับ
ยกตัวอย่างคือเก่ามาเชียเพิ่นบ่มีกะมีฝ้าแต่ว่าหน้าเพิ่นคล้ำคือ
ครับ
FC เห็นล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ใสเร็ว
ใสขึ้นได้อครับผม
ค่ะสำหรับน้ำเชียที่บัดนี้ค่ะ ที่ FC เห็นเทิงคล้ำเทิงกะเทิงฝ้าเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่ากะฝ้าน้ำเชียกะจางออกเด้อค่ะหน้าใสขึ้นค่ะท่านผู้ชม
แม่น
คือจังน้ำเชียทาแป้งจังซี่มันก็บ่แม่นว่าสิขาวจังซี่เด้อเฒ่า
ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไป
มันแบบ FC ที่เห็นค่ะ
แม่น
นี่ล่ะค่ะ สบู่ค่ะ จัดโปรต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะลดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจัดโปรให้ต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ
แม่น
สบู่ค่ะ เอานี่ค่ะ เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดให้หน้าเฮา
ชุ่มชื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เต่งตึงครับผม
ค่ะ
แล้วก็เสริมไปในสบู่นำครับพี่น้องเนาะใสกระจ่างครับ
ค่ะ สองอย่างนี่
ครับ
เอฟซีว่าใช้ดีมากค่ะ
แม่น
สำหรับตัวนี้ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ ทาตอนใดเฒ่า
ทาก่อนนอนเด้อครับพี่น้องเป็นไนท์ครีมเท่านั้นเด้อครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
ทาก่อนนอนครับ
ค่ะ
ก็คือหลังจากที่ลงเซรั่มแล้วเนาะครับผมก่อนนอนก็คือตามด้วยขมิ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครีมขมิ้น
ครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคัน 3 มื้อเฮาก็รู้เนาะ
ครับผม
ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม สามอย่างนี่กลายเป็นยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้
แม่นครับ
ค่ะ ยอดฮิตค่ะ ครบชุดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
สบู่ เซรั่มค่ะ ครีมขมิ้น
แม่น
ทาตอนกลางคืน เซรั่มนี่ทาเช้าแลงเด้อค่ะ ทาเซรั่มแล้ว เอฟซีเพิ่นถามว่าทาตัวใดอีกบ่น้ำเชีย สำหรับน้ำเชียทาเซรั่มแล้ว กันแดดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นยามมื้อคืนก็ทาตัวนี้แล้ว ก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นอนเลยค่ะ ถ้าเป็นยามมื้อเช้า ตัวนี้น้ำเชียก็สิต่อกันแดด กันแดดแล้วก็น้ำเชียก็จะทาตัวนี้ค่ะ
แม่น แป้งตลับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา บาดนี้
เอาสำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับผม
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผม
<laughs>
เป็นเซรั่มบำรุงผิว
ค่ะ
น้ำหอมในตัวเด้อครับพี่น้องกลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีคือกันครับพี่น้องเนาะ ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเอาไปทดลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใช้เด้อค่ะ
ครับ
ชุดยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ สบู่ลดต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ